จักรยานนะครับไปดูทีมเพาะกายของไทยนะครับผลงานเยี่ยมเลยครับคว้า 5 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินในศึกชิงแชมป์อาเซียนครับ ทีมเพาะกายไทยก็ยังคงรักษามาตรฐานนะครับแล้วก็มีผลงานในการแข่งขันในรายการชิงแชมป์ ASEAN 2024 ณ กรุงเวียงจันทน์สปป.ลาวนะครับโดยในวันที่ 2 ของการแข่งขันคว้ามาอีกถึง 5 เหรียญทองเลยทีเดียวครับจากผลงานของกิติศักดิ์บุรคำนะครับในรุ่น Sport Physique ชาย ความสูงไม่เกิน 175 เซนติเมตรนะครับราชาทรัพย์เจริญทรัพย์ในรุ่น Sport Physique ชายความสูง 175 เซนติเมตรยุพพรสืบสวนรุ่น Model Physique หญิงความสูงไม่เกิน 155 เซนติเมตรรุ่น Model Physique หญิงความสูงไม่เกิน 160 เซนติเมตรจากจิรนันท์สุรันด้วยนะครับ สำหรับในการแข่งขัน Champ of Champ เพาะกายชายโดยการนำเอาผู้ชนะเลิศการแข่งขันอันดับที่ 1 ของเพาะกายทั้ง 6 รุ่นมาประชันหาสุดยอดสำหรับตำแหน่งมิสเตอร์ ASEAN 2024 ในปีนี้ก็ปรากฏว่าเป็นธนกฤษประจันตเสนครับซึ่งชนะเลิศอันดับที่ 1 ในรุ่น 75 กิโลกรัมสามารถเบ่งกล้ามโชว์ความคมชัดแล้วก็คว้ารางวัลมิสเตอร์อาเซียนไปครองอีก 1 รางวัลฮะโอ้โหดูครับ
มัดกล้าม โอ้โหแน่นชัดเลยค่ะ
กล้ามแน่นๆเลยนะฮะ ก็นอกจาก 5 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินแล้วนะครับทัพนักเพาะกายไทยยังสามารถคว้ารางวัลถ้วยคะแนนรวมอันดับที่ 3 ทั้งประเภททีมชายแล้วก็ทีมหญิงมาครองอีกด้วยจากนี้ไปสมาคมก็เตรียมเป้าหมายในการพัฒนานักกีฬานะครับที่ได้เหรียญทองเนี่ยนะฮะแล้วก็นักกีฬาที่มีความหวังเพื่อไปร่วมการแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียในเดือนสิงหาคมนี้ต่อไปครับ